วันนี้เบลล่าอยู่ที่สกุลศรีคาร์แคร์ค่ะ เบลล่าก็มาส่งรถที่นี่อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะเป็น All New Triton สี่ ประตูค่ะ มาพร้อมกับเครื่อง Hyper Power นะคะ เป็นเครื่องใหม่ค่ะ เครื่อง สองจุดสี่ วี จี Turbo แรงบิดที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับการดีไซน์กระจังหน้าใหม่ค่ะ ดีไซน์มาให้มีการระบายอากาศได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็เท่ขึ้นด้วย เบลล่าเพิ่มเติมในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับครอบตัว C สีดำด้านนะคะ เดิมๆตัวรถนะคะเขาจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ เพื่อทำให้มันดุดันขึ้นไปอีกค่ะ และในเซตของด้านข้างเองค่ะ เบลล่าก็ยังให้ตัวคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นดำด้านค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ และนี่ค่ะแม็กแบบออฟโรดนะคะ ตัวนี้เบลอัปเกรดให้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นลายมาเวลตัดขีดเงินนะคะ ใส่กับยางดีเซนติ เอ ที ที่เป็นยางสำหรับออฟโรดเลยค่ะทำให้คันนี้ดูสวยเท่ขึ้นไปอีกค่ะ ตัว roll bar นะคะ เสริมด้านท้ายให้เท่ขึ้นค่ะ เบลให้ roll bar เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ดีไซน์ของเขาจะมีความเท่เป็นเอกลักษณ์อยู่ในตัวค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกที่อยู่ด้านท้ายตรงนี้ด้วยค่ะ ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เบลล่าก็ยังให้เป็นครอบไททันมาด้วยค่ะ ฝาถังน้ำมันของตัว All New Triton นะคะ จะดีไซน์ใหญ่นิดนึงค่ะทำให้มันดูเท่ดุดันขึ้นไปอีกเหมือนกันค่ะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อมาหาเบลล่าได้เลยค่ะ เบลล่ามีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ เบลล่าก็จัดให้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้เบลล่าขอไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
Give it to me like. I love you.